แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมเพชรสยามจอพัทยาครับผม
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมา3 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายมวยจอพัทยาครับผม
อยู่ที่จังหวัด
สุรินทร์ครับ
การอยู่ที่เดิม
ครับผม
แล้วตอนนี้มีใครไปช่วยเป็นผู้เฝ้าสอนเรามั้ง
ก็เพื่อนๆในค่ายหลายคนเลยครับ
พวกพี่เพื่อนที่อยู่ช่วยกันช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเรา
อายุ19ครับผม
สูงเท่าไหร่ละ
170ครับ
น้ำหนักไปปล่อยเราตอนนี้
60 61ครับผม
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับสิงห์ดำเคยต่อยกันมา
สิงห์ดำครับผม ยังเลยครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ก็ศึกษามาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์
ฝีมือครับผมซ้ายหนักครับผมอาวุธไวครับ
วันนี้มาเจอเขา
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ระวังเพมาเรียบร้อยแล้วครับผม
ก็เหมือนเก็บอาวุธเขาอยู่แล้วก็ไปตามสไตล์เราเนาะ
ครับ ครับผม
เรามีอะไรค่อยแก้ไขอาวุธก็อีกทีหนึ่งล่าสุดต่อยไว้ที่
ที่ช่อง7ครับ
วันนั้นต่อยกับ
วันนั้นต่อยกับที่เดชครับผม
เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็ชนะคะแนนมา
ชนะคะแนนไปวันนั้นต่อยอยู่เวทเท่าไหร่
119ครับผม
119วันนี้เลยมา122เลยโตขึ้นหรือว่าไง
ครับ ก็ครับผมโตขึ้นครับ
โตขึ้นด้วยเนาะก็เลยปล่อยขึ้นมา
ด้วยครับ ครับผม
เมื่อเช้าซ้อมหนักยังเป็นไงบ้าง
ซ้อมแล้วครับ ก็มาพอดีเป๊ะเลยครับ
พอดีผ่านเรียบร้อย
ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับผม
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกลับบ้านเหมือนเดิม
ครับผม
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
ก็4-5 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาของเราตอนนี้หลักเท่าไหร่ละ
ก็ ประมาณ100ได้ครับ
100 บวกแล้ว
ครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝาก FC เพชรสยามทุกคนครับแล้วก็แฟนมวยชาวสุรินทร์ทุกคนเป็นกำลังใจด้วยครับผมวันนี้
พร้อมเอาชนะ
จะเอาชัยชนะอีกไฟต์ครับผม
วันนี้คู่เอกเจ็ดสีนะ
ครับ
ขอให้น้องโชคดีขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ